จะอยู่รอดในโลกดิจิทัลได้อย่างไร เมื่อโลกยุคใหม่เปลี่ยนแปลง ผันผวน จนยากที่จะรับมือได้ สหกรณ์ องค์กรที่ดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม พยายามหาหนทางรอด ท่ามกลางภาวะธุรกิจที่มีความหลากหลายและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ก่อนถูกปรับเปลี่ยนอย่างไร้ทิศทาง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนราชการหนึ่งเดียวในประเทศ ที่มีภารกิจหลักด้านการตรวจสอบบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ตระหนักถึงภารกิจอันสำคัญยิ่ง ในการสร้างความเข้มแข็งและโปร่งใส ให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงตามกรอบทิศทางที่สามารถกำหนดเองได้ โดยที่ผ่านมากรมตรวจบัญชีสหกรณ์มุ่งมั่นพัฒนารูปแบบการให้บริการประชาชน ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมมาใช้พัฒนากระบวนการให้บริการตามภารกิจ สู่กลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ ด้วยการบูรณาการความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปฏิบัติ นำสู่การกำหนดแนวทางอย่างเป็นรูปธรรมในสองมิติ คือ มิติแรก การยกระดับคุณภาพการสอบบัญชี เพื่อให้งานสอบบัญชีมีคุณค่า เชื่อถือได้ โปร่งใส มิติที่สอง การยกระดับความสามารถในการบริหารจัดการด้านการเงินการบัญชี และการควบคุมภายในของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ทั้งนี้ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้มีการดำเนินการยกระดับคุณภาพการสอบบัญชี ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการกำกับดูแล และตรวจสอบคุณภาพการสอบบัญชีสหกรณ์อย่างเข้มข้น ควบคู่การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตรวจสอบ ประเมินความเสี่ยงและจุดอ่อน ส่งผลให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สามารถปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติงาน เสริมสร้างระบบการควบคุมภายในให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น สร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมในการให้บริการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยเสริมประสิทธิภาพ สร้างประสิทธิผล พัฒนาบุคลากรของกรม ให้ปฏิบัติงานส่งเสริมและสนับสนุนให้สหกรณ์ มีการใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือช่วยบริหารจัดการงานสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง อาทิ การใช้งานโปรแกรมเครื่องมือเฝ้าระวัง และเตือนภัยทางการเงินของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจร และนวัตกรรม Smart สี่ เอ็ม ที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ผลักดันสมาชิกสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกรรมของตนเองกับสหกรณ์ โดยเร่งผลักดันให้สหกรณ์ปรับปรุงฐานข้อมูลของสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน จัดให้มีการยืนยันยอดการทำธุรกรรมกับสมาชิก รวมทั้งพัฒนาระบบที่สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลของตนเองได้แบบทันทีและตลอดเวลา โดยส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์ใช้แอปพลิเคชัน Smart Member ในการกำกับดูแลสหกรณ์ ลดการเกิดทุจริต และร่วมสร้างความโปร่งใสและธรรมาภิบาลที่ดีให้สหกรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมตรวจบัญชีสหกรณ์พร้อมขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เพื่อยกระดับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สู่ความเข้มแข็ง โปร่งใส เป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ Quick Win สี่โครงการที่จะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยประกอบด้วย ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาทุจริต เป็นศูนย์รับแจ้งและร้องเรียนปัญหาการทุจริตด้านการเงินการบัญชี ในระดับกรมและระดับจังหวัด โดยมีทีมตรวจสอบพิเศษระดับภาค ระดับจังหวัด เข้าช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทุจริตในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเชิงรุก ให้คำแนะนำด้านการเงินการบัญชี และระบบการควบคุมภายในที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการทุจริต นอกจากนี้ กรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนดำเนินการ จะตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาทุจริตในพื้นที่ และประชุมวอร์รูม แก้ไขปัญหา ติดตาม ให้คำแนะนำ ศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการเงินและการบัญชี เป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเงินการบัญชี การใช้แอปพลิเคชัน ช่วยในการบริหารด้านการเงินการบัญชีของสหกรณ์ และให้คำปรึกษาแนะนำการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน บัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างวินัยทางการเงินที่ดี โครงการตรวจประเมินการควบคุมภายใน เพื่อป้องกันความเสี่ยงการทุจริตด้านดิจิทัลในสหกรณ์ โดยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์ภาคการเกษตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง จะได้รับการตรวจประเมิน และรับคำแนะนำรายแห่งพร้อมแนวทางแก้ไข เพื่อให้มีการปรับปรุงระบบการควบคุมภายใน ตาม ห้า มาตรการการควบคุมภายในที่ดี ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โครงการ Think and Do Together บูรณาการเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่สหกรณ์อย่างยั่งยืน เป็นกลไกการยกระดับสหกรณ์ให้เกิดการทำงานร่วมกันในการขับเคลื่อนแผนสร้างความเข้มแข็งแก่สหกรณ์ ยกระดับความสามารถในการบริหารจัดการด้านการเงินการบัญชี และการควบคุมภายในให้กับสหกรณ์ โดยมุ่งเน้นการทำงานแบบบูรณาการความร่วมมือ ห้า ประสาน ประกอบด้วย คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ฝ่ายจัดการสหกรณ์ ผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ ผู้สอบบัญชีสหกรณ์จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ และผู้ตรวจการสหกรณ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อน ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการเงินการบัญชี สอง ด้านการปฏิบัติ สาม ด้านการบริหารงาน สี่ ด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และ ห้า ด้านอื่นๆ เช่น ด้านการผลิต ด้านการตลาด เป็นต้น วันนี้ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ พร้อมเร่งรัดขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์อย่างยั่งยืน พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนอย่างมีทิศทาง เพราะนี่คือ ก้าวแห่งการยกระดับภาคสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับความท้าทายและขับเคลื่อนสู่อนาคตอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน